อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ก็ มีอะไรไม่เข้าใจกันนิดนึงก็คือ อ่ะถ่ายไว้ก่อนเป็นหลักฐาน
มาเลยกูรอไอ้ต้นเวล70ก่อนมันท้าพีพีกูอีกรอบนึง
ว่าเนี่ยใครให้ของดอดอแกะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
นั่นแหละ
ว่าผมรับแค่ในเว็บ กับดีนิว ไม่ใช่ผม เพิ่งมา
รอมานานแล้ว
ผมรอดี
เอ๊ะทำไมไม่มีคนเลยวะ ปลายอารีนานั่นเนี่ยไม่มีคนเลย สักกะคน นิดหนึ่งนะเฮ้ย
ลงกันไปแล้ว
เจอค้างคาว2ตัวนะครับมันแน่ เฮ้ยเดี๋ยวลืมจัดคอมโบลืมจัดคอมโบเดี๋ยว
รู้สึกว่าจะเจอเกียร์แล้วแหละ
เขียนไงวะ
ก็เนี่ยบอกว่าผมให้ของไป งั้นเฟซผมชื่ออะไร รู้สึกว่าตุ่นตัวนี้อาจจะเกรียนก็ได้หรือเปล่าหรือว่ารวมหัวกันเกรียนอันนี้ไม่รู้นะครับ ก็อัดคลิปอยู่ไว้เป็นหลักฐานแล้วก็จะโพสต์ลงทุกกลุ่มเลยขออนุญาตแอดมินด้วย ก็ ยังไม่ได้นี้ ยังไม่ได้นี้โอมเป็นเอ้ย อ้วนก็บอกได้ครับว่า เมื่อกี้ไปเลฟ2มาใช่ป่ะ ผมถ่ายคลิปอยู่ มีหลักฐาน นะ ขอดูก็ได้
แป๊บได้ครับมันรอกันดีกว่า
ในเฟซ ส่งมาให้หน่อย ลง
ไก่เยอะเว้ยไก่เยอะ เนี่ยเจอวาน
รอได้ปะล่ะ โอเค
กูไม่ได้ กูไม่ได้บอกวานมาตักเองทำไม
ไม่ได้
เรียบร้อยโคตรแล้วอะ
ตัด คลิป ตัดทำไม
ตัววานนี่วานมันเฮ้ย
คือ
ไฮโดรปัสที่กูตายหาแล้ว
จะดิสเครดิตก็ได้นะครับ เอาไปก็เอาคืนมาเหอะ ก็คนไม่ได้เอาไป
ยังไม่ได้สู้ไป มีโฮลีโว
ไม่รู้นะน่าจะเป็นคนล่าสุดอะ เฟซนายชื่ออะไร
เขียนมันคิวเดียวกันหมดเลยนี่วะ เหี้ยวานชนะหมาทอง หายวานชนะหมาทองเว้ย
รอ
โอมเปิดได้แล้ว พูดโอมลองพูดหน่อยโอมพูดได้หรือเปล่า
จะถึงคิวกูแล้วบอยกดดัน ไฟอารีนาครับ1-1หาเจอวานครับ โอ้โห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  แมวเว้ยเข้ากัน ยังใส่ชุดเหมือนกันอีก
แล้วของ
อยู่หลังเงือบเลย
นี้เพิ่งเจอ กันด้วยแล้วผมจะตัดคลิปได้ยังไง
โอ้โห เจอวาน
หมานี่แหละลง5/5รู้สึกว่า ผมพาเอง ของก็ยังไม่ได้นะดูเวลาที่คุยด้วยกับเวลาที่ถ่ายคลิปล่าสุดนะครับ เช็คเวลาด้วยผมจะมีเวลาเอาของหรือเปล่า ก็จะมาเกียนอ่ะ เดี๋ยวลงไปห้องล่างก่อนนะเดี๋ยวมา
Channel switched.
ก็คนมันจะมาเกียนอ่ะ ก็อย่างนี้แหละ สมุดแกะเฮียอะไรกูยังไม่ได้เลยมึงจำไว้นะมึงมาทำสันดานอย่างเงี้ยกูไม่รู้หรอกนะมึงใครอ่ะ พ่อแม่ไม่สั่งสอนเนาะ คนเขารับยาจิวอยู่ดูจิวด้วยจิวก็อยู่เท่าเดิมอย่างมึงจะดูของไหมเดี๋ยวกูถ่ายของให้ดูด้วย มึงมาด่ามาหนึ่งหนึ่งไมค์กูเลยก็ได้มาขออนุญาตใช้คำหยาบนะ ไปถ่าย คลัง แป๊บ ก็อ่ะ ถ่ายให้ดูเลยแล้วก็นี่นะ มึงอย่ามามั่วกูนะ ดูที่คลังก่อนเลยปุ่นกูไม่มีนะไม่ตัดคลิปเนี่ยพูดตลอดให้เชื่อว่าคลิปไม่ตัด มาดู มีอะไรบ้าง อ่ะไม่มีใช่ไหมสมุดแกะมันอ่ะ นะอ่ะไม่ได้เปิดไว้จน เนี่ยดูนะดูนะ ดูด้วยดูด้วยอ่ะคลังไม่มี ดูแกะแกะมีไหม แกะไม่มีนะ มันบอกสมุดดาวแดงกูมีแต่แมลงอย่า อ่ะดูกระต่ายนะกระต่ายก็ไม่มีนะ คงไม่ใส่อยู่หรอก มา ไปดูกัน อ่ะ โอเคเรียบร้อยอย่าทำสันดานอย่างนี้ ผมไม่ชอบ เดี๋ยว ลง คลิป โอเคขออนุญาตตัดคลิปนี้แล้วก็ถ่ายต่อเผื่อมีอะไรอีกนะครับสวัสดีครับ